วันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ บริเวณหน้าศาลาจตุรมุข อุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษก วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร จังหวัดนนทบุรี ดร.จรัลธาดา กรรณสูต องคมนตรี ประธานในพิธีเปิดงานโครงการ สมก.รวมใจปล่อยปลา 68 ล้านตัวทั่วประเทศ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยมีนายบัญชา สุขแก้ว อธิบดีกรมประมง พร้อมด้วยนายวิศณุพร รัตนตรัยวงศ์ ผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด นายปรีชา พาชื่นใจ ประมงจังหวัดนนทบุรี นิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ภาครัฐและเอกชน นักเรียน นิสิต นักศึกษา และประชาชนเข้าร่วม โอกาสนี้อธิบดีกรมประมงได้ร่วมมอบเงินเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ส่งเสริมการศึกษาให้กับโรงเรียนวัดเฉลิมพระเกียรติ พร้อมร่วมปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำ และเป็นแหล่งอาหารตามธรรมชาติให้แก่ชุมชน